If you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place.
โอเคพบกับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมเลยงงกับพวกคุณจริงๆนะ <coughs> บางคนก็บอก อย่างเช่นยกตัวแรกนะครับ ตอนนี้ผมจะทำ intro ทำ intro ก็ให้ผมมาทำ skin ไอตอนที่ผมมาทำ skin ก็ให้ผมทำ intro จะเอาแบบไหนกันแน่ครับ ผมโหลดได้แค่แอปเดียวนะครับ ผมจะให้เลือกนะครับ ทำ intro ปุ๊บแล้วก็ไอนี้ครับ แล้วก็ skin ครับเป็นแบบนี้ครับที่ อันนี้ครับเล่นอะไร Minecraft ได้นะครับ แล้วก็ ต่อไป skin 3D ครับนี่ก็คือเป็นรูปแบบนี้ครับ ดูโชว์ดูเลยครับ ผมเลยงงกับพวกคุณครับ นี่รูป skin 3D ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค จะเอาแบบไหนครับเดี๋ยวผมเขียนเลยครับวิธีที่1ทำ intro วิธีที่2ทำ skin เอาไปเล่นใน Minecraft ได้เอาวิธีที่2ก็ทำ skin 3D ครับจะเลือกแบบไหนก็เลือกนะครับแต่ตอนนี้ผมมีแอปแค่ทำ skin 3D ครับ คลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ โอเคพบกับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมเลยงงกับพวกคุณจริงๆนะ <coughs> บางคนก็บอก อย่างเช่น ยกตัวแรกนะครับ ตอนนี้ผมจะทำ intro ทำ intro ก็ให้ผมมาทำ skin ไอตอนที่ผมมาทำ skin ก็ให้ผมทำ intro จะเอาแบบไหนกันแน่ครับผมโหลดได้แค่แอปเดียวนะครับ ผมจะให้เลือกนะครับ ทำ intro ปุ๊บแล้วก็ไอ้นี่ครับ แล้วก็ skin ครับเป็นแบบนี้ครับที่ อันนี้ครับเล่นอะไร Minecraft ได้นะครับ แล้วก็ ต่อไป skin 3D ครับนี่ก็คือเป็นรูปแบบนี้ครับ ดูโชว์ดูเลยครับ ผมเลยงงกับพวกคุณครับ นี่รูป skin 3D ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค จะเอาแบบไหนครับเดี๋ยวผมเขียนเลยครับวิธีที่1ทำ intro วิธีที่2ทำ skin เอาไปเล่นใน Minecraft ได้เอาวิธีที่2ก็ทำ skin 3D ครับจะเลือกแบบไหนก็เลือกนะครับแต่ตอนนี้ผมมีแอปแค่ทำ skin 3D ครับ คลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ